ตอนนี้ผมก็ได้บัตรกีใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมหาสาย มาใส่อีกนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ทำการเสียบปลั๊กแล้วนะครับเราเปิดสวิตช์ดูครับว่าใช้ได้ไม่ได้ สวัสดีครับอยู่ผมจ่านก นะครับวันนี้ผมก็ไม่มี ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอวิดีโอหนึ่งครับ น่าจะ อ่าดีนะครับน่าจะดี พอดีนี่ครับผมไปได้ ปลั๊กไฟมาครับสภาพปลั๊กไฟก็ประมาณนี้ครับพอดีผมแกะ ไม่มีน็อตไม่มีแต่ว่าผมดูแล้วครับคือ เอ่อพังนะครับช็อตนะครับเดี๋ยวผมจะตัดทิ้งเลย แล้วผมก็ ไม่ใช้ครับแต่ว่ามีฟิวส์ครับผมก็จะลองดูว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาก็มีไขควงครับ มีหัวแรง มีฟักครับ มีตะกั่วครับ ตอนแรกก็รอให้หัวแรงร้อนก่อนนะครับเดี๋ยว พอหัวแรงร้อนได้สักพักหนึ่งก็ จะมาบัดกี ออกเลยนะครับแล้วเรามาเช็คกันดูว่า พวกสวิตช์พวกอะไรใช้ได้ไหมครับ ว่ามีตรงไหนขาดหรือเปล่าครับอย่างตอนนี้ก็ น่าจะมี สายขาดบ้างนะครับ ตอนนี้หัวแรงเริ่มร้อนแล้วนะครับ ครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
Just run away with me, darling.